ปล่อยนะ ปล่อย สามแสนอะไรของเธออ่ะฉันไม่เคยยืมเงินแม่ค้ากระจอกอย่างเธอ ถ้าเธอไม่ไปอะนะ ฉันจะเรียกรปภมาไล่ นี่เอามา
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ย
หยุดนะ
สวยดีนะเนี่ย
วาด
อ่ะ
โอ้โห นี่ถอยกระเป๋าใบใหม่มาอีกแล้วเหรอจ๊ะ รวยใช่เล่นเลยนะ ได้ข่าวว่าสิ้นปีที่ผ่านมา เธอได้โบนัสตั้งสามเดือนเลยแน่
ก็นิดหน่อยอ่ะ แล้วนี่ก็ ราคาก็ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่หรอกนะ ก็แค่ใบละสามสี่หมื่นเองอะแก เธอคงยังไม่เคยเห็นละสิ เพราะเธอน่าจะมีเงินไม่พอเนาะฉันเข้าใจ
อาจารย์ ฉันอะคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก เงินเดือนฉันอะก็แค่นี้เอง เออแต่ฉันมีนาฬิกานะเนี่ย ก็แพงพอตัวเลยแหละ แต่กว่าฉันจะเก็บเงินซื้อได้อะก็ ต้องงดชาบูไปตั้งหลายเดือนเลยแน่
ถ้าพูดถึงเรื่องนาฬิกาแล้วแล้วก็ฉันมีอยู่เรือนหนึ่งนะ แล้วนี่ก็ limited เลยนะแก ดูสิ
หุยสวยจังเลยอ่ะ
แหมแหมแหม รวยจังเลยนะวาด ดูดิ ของแพงๆเต็มตัวไปหมดเลยอะ ไม่เห็นเธอจะเดือดร้อน เหมือนที่เธอมาหาฉันวันนั้นเลย
แม่ค้านี่ใครอะวาด
เพื่อนเก่าฉันเองอะ แล้วทำไมหมิว ฉันจะใช้ของแพงเนี่ย มันทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก แต่เงินน่ะ เมื่อไหร่จะคืน
ฮะ วาดนี่แกยืมเงินคนอื่นเขาด้วยเหรอไหนแกบอกว่า บ้านแกมีตังค์อยู่แล้วไงแล้วไปยืมเงินเขาทำไมอะ
จะบ้าเหรอ ใครจะไปยืมเงินคนอื่น แล้วแม่ค้ากระจอกอย่างเธอเนี่ยนะ ใครจะไปยืม เธอจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนมาให้ฉันยืมฮะ
เออจริงด้วย นี่แม่ค้ามาส่งผลไม้เหรอส่งเสร็จก็รีบๆไปได้แล้ว
ฉันจะไปได้ยังไงคะ แล้ววาดอ่ะก็ยืมเงินฉันจริงๆ นี่วาด ทำไมเธอจะไม่เคยยืมเงินฉัน เธอยืมเงินฉันไปตั้งสามแสนเลยนะ เอาเงินคืนฉันได้แล้ว ฉันต้องใช้ ไม่งั้นน่ะ ก็เอาอันเนี้ยมาขัดดอกก่อนแล้วกัน
โอ๊ยนี่ปล่อยนะ ปล่อย สามแสนอะไรของเธออ่ะพูดไม่รู้เรื่องเหรอ เงินตั้งสามแสนนะอย่ามาตลกเธออ่ะจะเอาเงินที่ไหนมาให้ฉันไปไปได้แล้ว ฉันไม่เคยยืมเงินแม่ค้ากระจอกอย่างเธอ ถ้าเธอไม่ไปอะนะ ฉันจะเรียกรปภมาไล่
ไม่ต้องเรียกเดี๋ยวฉันไปเอง แล้วฉันเนี่ยจะให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าในอีกสองอาทิตย์เธอไม่เอามาคืนฉันอ่ะเธอเจอดีแน่
วาด นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะแกไม่ได้ไปยืมเงินเขาจริงๆใช่ไหม
โอ้ยฉันไม่ได้ยืมก็ไม่ได้ยืมสิแกไปได้แล้วเฮ้ยถามอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยนั่นไงไป
เฮ้ยนี่ปล่อยนะปล่อยนี่แกจะทำอะไรอ่ะพวกแกทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะก็มาทวงเงินไง ยืมคนอื่นไว้ทำไมไม่รู้จักคืนนะ
ติดเงินงั้นเหรอ
ก็เออดิทีหลังไม่มีปัญญาใช้ก็อย่าหัดยืม ตบเด้งเลยเนี่ย
หืมต้องเป็นยายหมิวแน่ๆเลย ที่ส่งคนมา หืมนางเพื่อนคนนี้นี่แกเอาคืนมาเลยนะโอ๊ย
เฮ้ย ก็บอกให้อยู่นิ่งๆ อยากโดนนะเหรอ
โอ๊ย
คนรู้เยอะ เฮ้ย ไอ้ตีมีแค่สี่สิบบาทเองวะ
ฮะ สี่สิบบาทเนี่ยนะ อะไรของมันวะนังนี่ ดูท่าก็น่าจะมีจะกิน ใช้แต่ของแพงๆทำไมกระจอกงี้วะ
โอ๊ยนี่ปล่อยนะจะทำอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย
อยู่นิ่งๆ เฮ้ย
เอ้ยนี่เอามา
เฮ้ย
อย่าของฉันไปเลยนะนาฬิกาเรือนนี้มันสำคัญกับฉันมากนะ นะฉันขอร้อง
โอ้
นะ
ย โอ้ยเฮ้ย
หยุดนะแกจะทำอะไรอ่ะ
ใครวะ
วาดแกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
จะมาถามอะไรของแกอ่ะ ก็แกไม่ใช่เหรอที่เป็นคนส่งพวกนี้มา
ฮะ จะบ้าเหรอ ใครจะส่งคนแบบนี้มา
เอ้า ถ้าแกไม่ส่งใครจะเป็นคนส่งวะ ก็มีแต่แกเนี่ยแหละ ทำไมแกถึงใจร้ายใจดำส่งคนพวกนี้มาทำร้ายฉันได้ฮะ
โอ้ย เลิกเถียงกันได้แล้ว รำคาญ ฉันจะบอกอะไรพวกแกให้นะ ฉันจะเอานาฬิกาเรือนนี้ไปก่อน แล้วเสียให้เวลาแกอีกสองวัน ถ้ายังหาเงินมาคืนไม่ได้แล้วก็ เตรียมไม่มีข้อมือไว้ใส่นาฬิกาได้เลย
เพื่อนฉันอะ ติดเงินพวกแกเท่าไหร่
ห้าหมื่น
อะ
ยายเพื่อนแม่ค้านี่ เงินเยอะดีว่ะ แล้วทำไมแกไม่ยืมเพื่อนไม่ให้พวกฉันตั้งแต่ทีแรกฮะ
นี่พวกแกได้เงินไปแล้วอ่ะ จะมาพูดอะไรอีกฮะ แล้วก็เอาของของเพื่อนฉันคืนมาด้วย
เอาคืนไป แล้วคราวหลังอ่ะ ถ้าลำบากอีกก็มายืมเงินเสียได้ แต่ถ้าหาเงินมาคืนไม่ทันแล้วก็ เตรียมอวัยวะไว้จ่ายแทนเงินได้นะ ไปท็อปไม่เงินเลย
สี่สิบก็ไม่คืนเว้ย
รีบไปเลยนะ อ่ะ แล้วเนี่ยแกไปยืมเงินใครมาอีกล่ะพวกนั้นน่ะน่ากลัวจะตาย นี่ฉันถามว่าแกไปยืมเงินใครมาอีกเนี่ย วาด นี่ วาดทำไมแกไม่ตอบฉันเนี่ย
โอ๊ย ฉันจะยืมเงินใครก็ช่างฉันเถอะ แล้วนี่ แกมาจ่ายเงินแทนฉันทำไมฮะ เงินแกมากนักหรอ
นี่ฉันช่วยแกขนาดนี้แล้วเนี่ย แกยังคิดไม่ได้อีกเหรอ แล้วไหนเงินฉันวันนี้ครบสองอาทิตย์แล้วนะ
โอ๊ยเมื่อกี้เนี่ยแกก็เห็นอยู่ว่ามีคนมาทวงเงินฉันแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้แกฮะ เออ ว่าแต่ แกมีเงินให้ฉันยืมสัก ห้าหกพันไหมอะ
ฮะ นี่แกจะยืมเงินฉันอีกแล้วเหรอ แกไม่สำนึกเลยใช่ไหม เงินเก่าแกก็ยังไม่คืน นี่ของใหม่แกจะยืมอีกแล้วอะ แล้วเงินที่ฉันให้ให้ไปเนี่ยแกเอาไปทำอะไร ถึงได้ไปยืมคนอื่นเขาไปทั่วแบบเนี้ย
โอ๊ย ไม่ยอมก็ไม่ยอมสิแล้วแกจะเสียงดังทำไมเนี่ยฮะ
นี่พวกคุณเสียงดังอะไรกันครับ เอ้า พี่หมิว มาส่งผลไม้เหรอครับ
จ้ะ
นี่ท่านประธานรู้จักกับยายหมิวนี่ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับ นี่พี่หมิวภรรยาของพี่ชัดเพื่อนรุ่นพี่ของผมเองครับ
ฮะ
แล้วไหนผลไม้ล่ะครับพี่หมิว
อ๋อผลไม้อยู่ในรถอะจ้ะ แต่พี่ไม่ได้มาส่งแค่ผลไม้อย่างเดียวนะ พี่มาทวงเงินเพื่อนที่มันไม่ยอมคืนสักที
ทวงเงิน ใครไม่คืนครับ แล้วไปยืมกันตอนไหน
เออ ท่านประธานคะฉัน
ไม่ต้องพูดหรอกว่า เดี๋ยวฉันพูดเอง
เธอนะหมิวฉันขอล่ะเธอให้ฉันเถอะนะฉันลำบากจริงๆอ่ะ แม่ฉันอ่ะต้องผ่าตัดอ่ะหมอบอกว่า ถ้า แม่ฉันไม่ผ่าตัดภายในสองอาทิตย์อ่ะ แม่ฉันต้องตาบอดจริงๆแน่ๆเลยอ่ะหมิว
นี่แม่เธอเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่า รอบที่แล้วอ่ะพันหนึ่งแกยังไม่คืนฉันเลยนะแล้วนี่แกมายืมฉันตั้งสามแสนอ่ะแกจะคืนฉันเหรอ
หมิวฉันคืนสิฉันคืนแกแน่ๆฉันเดือดร้อนจริงๆอ่ะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอาอะไรมาสัญญาหรือว่าประกันกับแกอ่ะ งั้น เอาความเป็นเพื่อนของเราก็ได้ฉันรับประกัน ฉันสัญญานะว่าฉันจะใช้เงินแกทุกบาททุกสตางค์เลยนะมิวนะนะ
เออเออเออลุกขึ้นได้แล้ว
ขอบคุณนะ
เรื่องทุกอย่างอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ว่า ตอนที่ฉันมีเนี่ย ฉันก็ให้เธอ แล้วตอนที่ฉันขอคืนทำไมเธอไม่ให้ฉันบ้าง แล้วถ้าเธอไม่มีจริงๆเนี่ย ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยนะ แต่เธอกลับเหนียวหนี้เอาไว้อะ เอาไปใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็น แล้วเอาความเป็นเพื่อนมาประกันอีก
จะไม่จำเป็นได้ยังไง ของที่ฉันซื้อที่ฉันใช้อ่ะมันก็จำเป็นทั้งนั้นแหละความจำเป็นของคนเรามันไม่เท่ากันเธอไม่รู้เหรอ
พอได้แล้วครับคุณวาด เงินเดือนของบริษัทผมอ่ะมันก็น่าจะมากพอให้คุณได้ใช้ชีวิตแล้วนะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าภาระค่าใช้จ่ายของคุณอ่ะมันจะมากมายขนาดไหนแต่ถ้าคุณยืมเงินใครอ่ะคุณก็ต้องคืนเขา เอางี้นะครับ ผมจะหักเงินเดือนคุณเท่ากับจำนวนเงินที่คุณติดพี่หมิวอยู่
ฮะ ท่านประธานจะหักเงินเดือนฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะมันไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทเลยอะ
เกี่ยวสิครับ ถ้าพนักงานบริษัทของผมอ่ะแม้แต่เพื่อนยังโกงแล้ววันหนึ่งคุณจะไม่มาโกงบริษัทผมหรอกครับ ผมมีทางเลือกให้คุณสองทางนะครับ คุณจะยอมโดนหักเงินหรือว่าจะโดนไล่ออก แล้วฟ้องศาล คุณจะเอาอะไร
เออท่านประธาน
ขอบคุณนะปอ
ไม่เป็นไรครับพี่หมิว
นี่วาด ถ้าเธอไปยืมเงินคนอื่นมาแล้วเนี่ยเธอก็ต้องคืนเขาด้วย ไม่ใช่หาข้ออ้างมาพูดจาให้ตัวเองน่าสงสารแค่ตอนยืมแถมยังโกหกเพื่อจะได้เงินอีก แล้วแบบเนี้ย คราวหน้าถ้าแกเดือดร้อนจริงๆเนี่ยใครเขาจะช่วย ถ้าเขารู้ว่าแกเนี่ยเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายแบบเนี้ย
โอ้ รู้แล้วนะ งั้นท่านประธานก็หักเงินเดือนฉันเลยก็ได้ค่ะ ฉันยังไม่อยากโดนไล่ออกตอนนี้อ่ะ
ดีแล้วล่ะครับที่คุณคิดได้อะ อ๋อพี่หมิวแล้วผลไม้ผมอะครับ
อ๋อ อยู่ในรถ
หิวแล้วนะ
ไป มา สั่งเยอะแยะเลยเนี่ย เอามาเลี้ยงพนักงานเหรอ
ใช่ครับ วันนี้เป็น
โอ้ ย อะไรของชีวิตฉันนักหนาเนี่ย เงินก็ไม่มีสักบาท โอ้ย ไอ้เท้านี่ก็ เจ็บดีนะ